เฮ้ยยูร้องเพลงยังมาหัน
อ่าลองแบบอีเม่
ลองเมื่อไหร่ก็
อัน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 
เออ
โอ้ยก็เป็นสั่น อ่าลอง
ไม่ใช่อันที่เป็นแนวอื่นเหรอ
อันนั้นเนี่ย
อะไร
ร้องเพลงเทียนย่าแดกมานะไม่ยังก่อน หญิงตัวคนเดียวนะ
เออ
ไม่เหลือเออ
เฮ้ยอย่างอีเม่มากหลอกกับอีแน่
อีหอดเพชรอย่างนี้อีแน่ก็อีเม่มักหลอก
ถ้าจะ
ดอกอาเล่นอาย
ฮะกายไปเป็นไอแอนเป็น ไอ เป็นแอน คือหอดมันเนาะ
เออ
บ้ายาก
ฮะจะอะ
ได้น้ำตานานกันดิเอ๊ะ ไม่เดี๋ยวก็บอกคือบ้านคือเมืองเขาดอก
เออ แม่ งามหวานละมุน
ทำจมูกมาพร้อมกันนะคะ
เออนี่
ไอ้พวกดังปลอมทั้งหลาย
เออ ทีมงานดังปลอมโปรโมชั่นโอ้โหคือหัน
อีเห็ดปาก
คือหันขาง
อีเห็ดปากเบอร์ให้ยัง
ผู้ดังคือวือขึ้นแน่นั่น เฮ้ย
เจ้ากี่ว่าแต่บักตาว่าปากแว่มาถ้าไปเห็นหนังก็เปิดโอเพนปากจะคว้างกาแฟบัน
อืม
มันดึงขึ้นเด้
อืม
ปากมันเงืองขึ้น คือเพลงขวัญแล้วเพลงขวัญมันเห็นยังเงือง
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยลูกไปดู
เออ ที่ซบเบอร์เบอร์ก็เงืองขึ้น
ไปสีดปากยกปากเบิด
อืมโอ้ยติดเริ่ม
ยานพวกสิปากสิ
เริ่มติดสวยนี่
เลยบอกสีดปากสีดหน้าตะยานมาจากเรื่องปากจากว่ากันละจนรู้ยี่หมองจนฮุบจนว่าเขาละ
ฮอตซี่ อันโอ๊ยตาย่านว่าสันพวกสีดปากสีดหนาว่าสันฮู้จักว่าไผเบา
ย่อกันให้เกียรติกัน ให้เกียรติกัน ให้เกียรติกัน ให้เกียรติกัน
อย่าว่ากันปะ
ไม่ว่ากัน
กำลังเดินทางครับโอ้คนละขับห้องห้องจริงครับ วันนี้เดินทางไปงานครับเราอยู่กทมวันนี้ยาวไปครับเจอกันครับ เฮ้ยยูร้องเพลงยังมาหัน
อ่าลองแบบอีเม่
ลองเมื่อไหร่ก็
อัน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 
โอ้ยก็เป็นสั่น อ่าลอง
ไม่ใช่อันที่เป็นแนวอื่นเหรอ
อันนั้นเนี่ย
อะไร
ร้องเพลงเทียนย่าแดกมานะไม่ยังก่อน หญิงตัวคนเดียวนะ
เออ
ไม่เหลือเออ
เฮ้ยอย่างอีเม่มากหลอกกับอีแน่
อีหอดเพชรอย่างนี้อีแน่ก็อีเม่มักหลอก
ถ้าจะ
เออ ดอกอาเล่นอาย
ฮะกายไปเป็นไอแอนเป็น
ไอ เป็นแอน
ขึ้นหอดมันเนาะ
เออ
บ้ายากหาสะอาดได้น้ำตานานก็ดีเอ๊ะ
เออ